สวัสดีค่ะวันนี้เรามาปล่อยปลา
อยู่ อยู่กับช่อง
เอลซ่าที่วันนี้วันนี้เรามาปล่อยอะไรเนาะ
ปล่อยปลาเดี๋ยวดูนะคะ
ปลาอะไรเนาะ
ปลาช่อนค่ะ
ใช่แล้ว
เอามาปล่อยกันเลยค่ะ
อ้าวน้องอะไรปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มา
เดี๋ยวตัก
ค่ะ ไปนู่นนู่นนู่นไปนั่งตรงน้ำตรงนู้นสิ
อะไร
เอานี่ เอาเลยค่ะ เอาตักเลยค่ะ
ทุกคน
นี่นะคะปลาตัวที่หนึ่งค่ะ
ปลาดูที่หนึ่งได้แล้ว ปลาดูที่หนึ่ง
ใส่ลงไปเลยค่ะ
เอา
เอา เอาให้มันออกไปด้วยสิเอา เอาให้มันไปอยู่ที่น้ำ โอเค
ไปเลยไปเลย
เอาเลยค่ะ
มันมันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ไปแล้วเลยเอาตัวต่อไปเลยค่ะ
มันไปอยู่ไหนอ่ะ
แล้วหนูนี่อยู่นี่อยู่นี่ อืมไป เอาตัว
ตัวต่อไปไม่อยากใส่แล้วค่ะ
เอาค่ะ
หมดกัน
เอา
หมดกัน ไม่รู้ว่าลงไป ไหนไหน อันนี้ หาดินสิ ตัวนี้ หาดินหาดินหาดิน อืมดินทำไม อืม ดินทำไมล่ะ โอ๊ย ทำไมไม่ทำไมมาทำไม
ไปแล้ว
ทำไม ทำไมนะ แล้วขอแล้ว
มันคือปลาคือปลาอะไรอ่ะ
ลงกูว่าจะลงอะไรนะ
อ่ะลงลงโอ้ย หลุดแล้ว
ปั๊ม อืม
ได้ได้ยัง
หันเลย
มามาว่าเราเทมันลงไปเลยดีกว่าไหมเอาเลยได้แล้วได้แล้วโอ้ยอย่าโยนมันสิ
มามามันมันเกิดเดี๋ยว ลาไป จับปลาก่อนนะคะวันนี้ไม่ได้ปลาเลย
ค่ะบ๊ายบาย
เอ้ยเอ้ย